ส่วนแก๊งดาราหน้าใสจากซีรีส์จุดนัดภพปี 2 นำโดยผู้จัดคุณตู่ปิยวดี บีมกวี ออมสุชา หน่องธนา เพชร นาระ ดีเจพุฒและน้องอันดาเมื่อวานนี้ก็กระชากวัยกันเล็กๆ พร้อมด้วยแฟนๆซีรีส์ผู้โชคดี 20 คน นัดพบ Meet and Greet กันแบบ Exclusive ที่สวนสนุก Dream World เริ่มด้วยบรรยากาศหลอนปนฮากันที่บ้านผีสิงที่ทุกคนรอคอยกันก่อน และพากันไปขาสั่นกับนานาเครื่องเล่น งานนี้ก็เลยได้วัดใจว่าใครนะป๊อตที่สุดในแก๊ง
เดี๋ยวเราจะเล่นไวกิ้งฮะ
อันนี้มันหวาดเสียวเกินไปค่ะ
วันนี้ผมไม่ค่อยสบายครับอันนี้เราต้องเก็บแรงไว้ที่เครื่องเล่นที่หนักกว่านี้ครับผม
รถไฟคุณปู่
ใช่ครับผม
ก่อนจะปลอบใจปิดท้ายกันด้วยมินิคอนเสิร์ตจากทีมนักแสดงจุดนัดภพปี 2 ที่เตรียมมาเฉพาะแฟนๆซีรีส์ที่รักกันมายาวนาน1 ปีเต็ม และจะรักกันไปยาวๆต่อไปในปี 2 นี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเรามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยก็มักจะมีคนมาถามว่าเฮ้ยเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
ฝากชมด้วยนะคะ 5 ทุ่มครึ่งวันเสาร์นะคะ